นะคะร้านแม่ละกกอกจ้า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ร้านแม่ละนะครับ
เรามาอยู่ที่ร้านตลาดน้อยของลุงพลนะคะเป็น
ได้เลยจ้าห้าร้อยบาทเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกำลังถ่ายคลิป
นี่
เป็นร้านค้าลูกขายลูกชิ้นนะคะของแม่ละนี่คือเจ้าของร้านค่ะ
นะครับเป็น นี่นะครับแม่ละขายลูกชิ้นนะครับ
เจ้าของร้านคือคนนี้นะคะ
เจ้าของร้านนะคะ
เอาแม่ละค่ะแม่ละขายลูกชิ้น
จ้า
อะไรบ้างคะ
ครับผม
บาทแต่ว่า
ลูกชิ้นฮอทดอกมีแค่นี้แหละล่ะ
พรุ่งนี้มั้งยาชีตอนนี้ก็ให้
วันนี้อันนี้เนื้อปิ้งเหรอะคะ
ยี่ย่าง
ปิ้ง
ลูกชิ้นเนื้อ
ย่าง
ปิ้งค่ะ
ลูกชิ้นฮอทดอก
เลี้ยงอ่ะ
จ้า
ลูก
นะครับ
ยูทูบเบอร์ทุกท่าน
ชิ้นปลาหมู
จ้าหยิบเลย
ค่ะ
เดี๋ยววันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้
นี่นะครับ
ทีนี้ทีนี้อะไรแม่แม่ละถึงบอกหยิบเลยคะเพราะอะไรถึงบอกหยิบเลย
หรืออะไร ไม้หน่อยยาย
เพราะว่าย่าย่าอุดหนุนแม่ย่าอุดหนุนยาย
ฮอทดอกแล้วเขาจะกินฮ
โอ้โ
แล้ว
อทดอก
อาจารย์นะคะอาจารย์อยู่
ห
จ้า
อาจารย์ธัญรัตน์
โอ้นะคะ
อุดหนุนแล้วนะคะขอบคุณ
อาจารย์ธัญรัตน์นะครับ
อาจารย์ธัญรัตน์ที่อยู่อเมริกานะคะช่อง
ย่าย่าด้วยนะคะย่าย่า
ที่อยู่อเมริกา
กกอกสเตชันนะคะ
ขอบคุณย่าย่าด้วยนะทั้งอาจารย์ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนู
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆเลยนะคะขอให้อยู่ดีมีสุขนะ
ทำไอดีได้อยู่ที่หนูนานะ
ขอให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
ขอให้ถูกหวยเป้งๆเลยนะคะ มาอุดหนุนยายละก็
ใครมี FC อเมริกานะ สั่งชาบริพีชจากอาจารย์ได้เลยนะคะกกอกสเตชัน
ตอนนี้ตอนนี้
จ้า
ตอนนี้ก็คือ
ห้าร้อย
คือห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยละเอาสัก
ห้าร้อยบาท
งบห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับ
ไม้ละสิบก็เป็นห้าสิบไม้ใช่ไหมคะแม่
จ้า จ้า
กกอกสเตชันเลี้ยง
ห้าไม้นะ
เลี้ยงนะคะ เอามามาค่ะมามาพี่บาวหอมเรียนเชิญค่ะ
แล้วแต่ไปหยิบเอาเลย ทางนู้นทางนู้น
เอาทางโน้นเอายายหยิบเลย
น้องหนูเชิญค่ะ
นี่นะครับ
มด
ไม่ได้
หยิบเองนะหยิบ
ห้าไม้ก่อน
เลี้ยง
เอาเองนะ
หนูบังไว้บ่นี่นะ
เลี้ยงฮอทดอกนะบอกว่าจะได้
ก่อนเด้อแม่ดา
เองนะคะ
ฮอทดอก
ก่อนเด้อเชิญค่ะแม่
หยิบเองนะคะ
ขออันนี้ให้มาต่อยนะคะ
ดาเชิญค่ะ แม่ดาอุดหนุน
โอ้ยบ่ได้จ้อยฮอทดอกเบิดครับ
ย่าหนิงด้วยย่าหนิงด้วยนะคะย่าหนิง
มาต่อยกินฮอทดอกบ่
แค่มองเห็นก็หายแวบแล้วครับฮอทดอกผม
เชิญค่ะ เอามาและบ่ไหว
ค่ะ
ไหวอัน
มาให้มา
โอ้ยผมอยากกินฮอทดอก
พี่พองเชิญค่ะพี่พองน้องหนูนามาเอาลูกชิ้นค่ะ แม่เบาหอม
ใส่ถุงให้หน่อย
นี่นะครับ
ที่แม่บ้านมามาค่ะ อันน้องตุ้น
นี่นะคะ อันนี้คือ
น้องตุ้นขายลอตเตอรี่มาเด้อ
แม่ดาสองไม้เนาะ
แม่มาต่อยมาเด้อค่ะเด้อเอา
เอาให้ย่าหนิงหนึ่งถุง
นี่นะครับ
ให้ย่าหนิงนะเด้อ
ให้ย่าหนิงหนึ่งถุง ย่าหนิงอยู่ไหนอ่ะ
อัน
ยายใส่ถุง
มา
ย่าหนิง
ให้หน่อย
มา
กับแม่อันบุญถินบอกย่าห
เอาน้ำจิ้มด้วย
จ้าย่าหนิง
นิง
ครับยาย
กับแม่บุญถิน
พูดพูดน้ำจิ้มอยู่ทั้งนั้นเด้อจ้ะเด้อ
ไปว่าจะกินใส่กรอก
อันนี้
ค่ะ
นี่นะครับ
เอาให้คนกอก
เออ
ลูกชิ้นคือเอาฮอทดอกไปบัด
เด้อคนละสองไม้
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ผมเลยขาดก็ฮอทดอกไปฮอทดอก
นี่นะครับ
เร็วๆค่ะ
ห้าไม้นะครับ
เอาเอานี้มืออาชีพเอาตัวทั้งเตอร์เดี๋ยวเพนเลยบอกเหลืองๆเออนั่นแหละ
ย่าบอกเลี้ยง
โอ้ยเขาเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงลูกชิ้นกับฮอทดอกกันไปเบิด
มาเด้อค่ะมาค่ะแม่ค่ะมาจ้าขอบคุณจ้า
เอาน้ำจิ้มกันเด้อ
แล้ว
นะครับ นี่นะครับ
ใส่ถุงให้หน่อย
นี่ใส่ถุงให้ด้วยครับ
ย่าหนิงจะมาทันบ่เนาะย่าหนิงกับแม่น
แวบค่ะ
แม่ยังก่อน
แวบนิดเดียวเนาะ
เอาน้ำจิ้มให้นะครับเอามาเยอะ
เอาเผื่อย่าหนิงกับแม่บุญถินหน่อยสักคนละสองไม้เด้อ
เนี่ย
นี่นะครับ
ค่ะ
FC จากอเมริกานะครับเลี้ยงลูกชิ้นนี่นะครับ
เพื่อนเรา แม่อันนี้แม่บุญถินก็เป็นย่าหนิงด้วยค่ะเด้อ
จากแม่หนิงอ่ะ
พอแล้วครับ
สั้นเหมานะคะ
นี่นะคะลูกชิ้นขอเลยเดี๋ยวนี่ขอฮอทดอกจะอัดไหม
คนละสองไม้
มันไม่ได้เด้อคนละสองไม้มัน
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ
หมดหรือยังยังอยู่อีกไหม หมดแล้วเหรอ
ฮอทดอกแซ่บนะคะ
หมดยังครับ โอ้ยเบิดแล้วบาท
หมดแล้วเหรอ
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
ผมได้จะมองครับผมขอมองก่อน
แม่แม่ล้างหมดแล้วเหรอ
อ่าอาจารย์
ยังลูกยัง
ยังยังค่ะ ใครยังไม่ทานมาทานนะคะ
นี่นะครับ อาจารย์
เพราะว่าหมดแล้วนะรถนี้หมดแล้วนะยาย่า
นะครับอา
รถนี้หมดแล้วนะ
อาจารย์หมออ่ะ ครับครับครับ เปิด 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 เปิดไอ้นี่ใส่ชามให้หน่อยครับ ใส่ชามให้หน่อย
ย่างไปหมดแล้วห้าสิบไม้
ห้าสิบไม้ใช่ไหมห้าร้อยเนาะ แม่ก็แถมแม่หมดตามนั้นก่อน
แถมกำไร
อันนี้ไหมผมด้วยไปไง
ใช่เอามาเผื่อกันด้วย
กำไรไม่ไม่อะไรลูกเลย
แม่บ่แถมเลยค่ะทำไมมีประกันแล้วว่า
นี่นะครับ คลิปนี้นะครับ
เบาหอมไม่ได้เลย
ผมเป็นยังผมเป็นยังผมกินลูกชิ้นครับบ้านผมเอาไปเลยครับ
อยู่ไหม
หมดแล้วนะแม่มาหอมเอาแล้วนี่
อ่าโอเคเอาให้เบาหอมกับแม่เบาหอม
แล้วเอ็มมาเลี้ยงลูกชิ้นผมทานฮอทดอก
คนมาเลี้ยง
ผมก็นึกว่าเขา
มี FC นะครับ มาเลี้ยงลูกชิ้นนะครับ
อ๋อมีแม่แล้วเหรอ
มีคนมาเลี้ยงลูกชิ้นด้วยนะครับ
นี่นะครับ มี FC นะครับ มาเลี้ยงลูกชิ้นนะครับ
ท้องท้องข้าวเหนียวน้ำจิ้มบ้างฮะ
นี่นะครับ
กันเรายุบเปิดข้าวเดียวมันก็บด
นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณนะคะช่องอะไรนะหนูนา
ช่องกกอกสเตชันค่ะ
ค่ะช่องกกอกสเตชันนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
กกอกสเต
กอกสเตชันด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะคุณย่า
ครับ สวัสดีนะครับ
กำลังว่า.